โปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรเมืองทองของเราเป็นฟุตบอลถ้วย FA CUP รอบ หกสิบสี่ ทีมนะฮะ เราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมแห่งนี้พบกับทีมแกร่งจากแดนอีสานอย่างศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ทีมดังในไทยลีก สอง นะฮะ เราจะเตะกันในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราท่านไหนว่างๆ เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันพุธหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฟุตบอลถ้วยเหลือแค่หนึ่งรายการนะฮะ อย่างลีกครับเราก็ตกรอบไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมาโฟกัสกับเกม FA CUP เนี่ยให้มากที่สุดเลยล่ะครับคุณผู้ชม